สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ติวเข้ม by ครูอุ๊เรามาต่อกันกับการติวข้อสอบปลายภาคนะคะ วิชาภาษาไทยป. 1 เทอม 2 ใน part ที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 51 ถึงข้อที่ 75 นะคะ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ ข้อควรทราบก่อนสอบ ก็คือเตรียมสมุดปากกาสำหรับจดคำตอบในการทำข้อสอบ ข้อที่ 2 อ่านข้อสอบให้เข้าใจก่อนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียว ข้อที่ 3 แบบทดสอบทั้งหมด 100 ข้อ แบ่งเป็นรอบละ 25 ข้อ สำหรับรอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ ข้อที่ 4 หลังจากครบ 25 ข้อ ครูก็จะทำการเฉลยข้อสอบทั้งหมดค่ะ และข้อสุดท้ายเด็กๆให้คะแนนตัวเองและทบทวนข้อสอบใหม่อีกครั้ง ถ้าทำคะแนนได้น้อยกว่า 20 ข้อนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำข้อสอบกันได้เลยค่ะ สำหรับข้อสอบข้อที่ 51 ข้อใดมีคำที่สะกดด้วยแม่กงกอไก่กินเจ ขอไข่หลอกหลอน คอควายส่งเสียงค่ะ ข้อที่ 52 ข้อใดเป็นคำที่มิได้สะกดด้วยแม่กลทั้งสองคำนะคะกอไก่โอนเอ็นวิญญาณ ขอไข่สันฐานกลการ คอควายปลดปรงปลดเปลื้องค่ะ ข้อที่ 53 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง ข้อนี้ครูจะไม่สะกดให้นะคะ เด็กๆลองดูรูปภาพและลองสะกดคำเองนะคะ ข้อที่ 54 ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างจะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่ออะไรกอไก่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ขอไข่หารายได้เข้ามูลนิธิเพื่อนช้าง คอควายหารายได้เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านช้างค่ะ ข้อ 55 ในการเปิดงานแสดงนี้ภูผาใบโบกและใบบัวมีส่วนร่วมหลายอย่าง แต่ยกเว้นข้อใดกอไก่ ใบโบกถือไม้ตีฆ้องไปให้ประธาน ขอไข่ ใบบัวถือพวงมาลัยไปให้ประธาน คอควาย ภูผาคอยเปิดเพลงมหาฤกษ์มหาชัยค่ะ ข้อ 56 บรรดาช้างทั้งหลายแสดงอะไรในวันนี้กอไก่เตะฟุตบอล ขอไข่วาดภาพระบายสี คอควายเดินจูงหางกันตามลำดับค่ะ ข้อ 57 การแสดงชุดสุดท้ายเป็นของใบโบกและใบบัวคือการแสดงอะไร กอไก่ ระบายสีภาพ ขอไข่วิ่งแย่งลูกบอลจากควาน คอควายเป่าหีบเพลงและเต้นตามจังหวะค่ะ ข้อ 58 ข้อใดไม่ใช่การแสดงอาการอายของใบบัว กอไก่โยกตัวและส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก ขอไข่โบกหูแกว่งหางและม้วนงวงใส่ปาก คอควายโยกตัวและยกขาส่ายไปมาสลับกันค่ะ 59 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอักษรต่ำ กอไก่อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว ขอไข่อักษรต่ำคู่จะมีเสียงคู่กับอักษรสูง อาทิ คอควาย คอคน คอละคัง กับขอไข่ คอคนค่ะ ข้อคอควาย อักษรต่ำแบ่งเป็นอักษรคู่และอักษรเดี่ยวอย่างละเท่าๆกันค่ะ ข้อ 60 อักษรต่ำผสมกับสระเสียงสั้นจะมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร กอไก่เสียงวรรณยุกต์ตรี ขอไข่เสียงวรรณยุกต์เอก คอควายเสียงวรรณยุกต์สามัญค่ะ 61 อักษรต่ำประสมกับสระเสียงยาวจะมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร กอไก่เสียงวรรณยุกต์โท ขอไข่เสียงวรรณยุกต์จัตวา คอควายเสียงวรรณยุกต์สามัญค่ะ ข้อ 62 ต่อไปนี้ข้อใดผันวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง กอไก่ คะ ค่ะ ขอไข่ คา ค่า ขา คอควาย ค่า ค่า ค้า ค้า ขา ข้อ 63 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง กอไก่ เล้า อ่านว่า ลอเอา เรา ไม่โทเล้า ขอไข่ โนะ อ่านว่า นอโอ โน ไม้ตรี โน คอควาย งอ อ่านว่า งอองอ ไม่โท งอค่ะ ข้อ 64 ตัวสะกดมาตราใดมิได้มีพยัญชนะที่ใช้สะกดเพียงตัวเดียว กอไก่ แม่กลม ขอไข่ แม่กล คอควาย แม่เกยค่ะ 65 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง กอไก่ เยี่ยม อ่านว่ายอเอียมอ เยี่ยม ไม้เอก เยี่ยม ขอไข่ แล้ว อ่านว่าลอแอวอ แล้ว ไม้ตรี แล้ว คอควาย เลื้อย อ่านว่าลอเอือยอเลื่อย ไม้โทเลื้อยค่ะ 66 ต่อไปนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อแรกกอไก่ ตามรูปเรียกว่าเป็นสัญญาณ ขอไข่ บวกลบน้อยกว่าเท่ากับมากกว่า เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ คอควาย อัศเจรี เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายถูก เรียกว่าเป็นเครื่องหมายค่ะ ข้อ 67 ในเดือนเมษายน ไทยเรามีประเพณีที่สำคัญในข้อใด กอไก่สงกรานต์ ขอไข่ลอยกระทง คอควาย ออกพรรษาค่ะ 68 ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมที่ทำกันในวันที่เป็นคำตอบในข้อ 67 นะคะ ข้อกอไก่ไปวัดทำบุญ ขอไข่ส่งน้ำพระ ก่อพระเจดีย์ทราย คอควายกวนกระยาสารทและกาละแมค่ะ 69 ภูผาใบโบกและใบบัวพากันไปขอสิ่งใดจากพ่อแม่กอไก่ขอพร ขอไข่ขอเงิน คอควายขออาหารค่ะ 70 พ่อกับแม่ต้องการให้ภูผาใบโบกและใบบัวเติบโตขึ้นแล้วเป็นอย่างไร กอไก่ไม่ดื้อไม่เกเร ขอไข่เป็นที่รักของทุกๆคน คอควายทุกข้อที่กล่าวมาค่ะ ข้อ 71 อักษรหมู่ใดเมื่อผันวรรณยุกต์แล้วไม่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญ กอไก่อักษรสูง ขอไข่อักษรกลาง คอควายอักษรต่ำค่ะ 72 อักษรหมู่ใดที่ผสมกับเสียงสระสั้นแล้วมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกเหมือนกัน กอไก่อักษรต่ำกับอักษรสูง ขอไข่อักษรกลางกับอักษรสูง คอควายอักษรต่ำกับอักษรกลางค่ะ ข้อ 73 ข้อต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องที่สุด กอไก่ดอชฎาตอปักตักถอฐาน ขอไข่ขอขวดเป็นอักษรสูงทุกตัว ขอไข่บอใบไม้ขอขวดปอปาจอจานกอไก่เป็นอักษรกลางทุกตัว คอควาย คอคนทอนาพุโททอพุเท่านอเนนชอกระเชอเป็นอักษรต่ำทุกตัวค่ะ 74 ข้อใดมิใช่สัญลักษณ์ของคำควบกล้ำ กอไก่มีพยัญชนะต้น2ตัวอยู่ในสระเดียวกัน ขอไข่พยัญชนะตัวที่2ต้องเป็นรอเรือ ลอลิง วอแหวนเท่านั้น คอควายสามารถออกเสียงพยัญชนะต้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วแต่พยัญชนะตัวที่ตามค่ะ ข้อ 75 ข้อใดมีคำควบไม่แท้ปนอยู่ กอไก่ วันสงกรานต์ ขอไข่เจดีย์ทราย คอควาย ทำบุญเลี้ยงพระค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำข้อสอบครบทั้งหมด 25 ข้อแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมจดคำตอบไว้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ครูจะพาเด็กๆไปพบกับเฉลยทั้งหมดนะคะ จากข้อสอบที่เราทำมา พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ 51 ข้อใดมีคำที่สะกดด้วยแม่กง ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ส่งเสียง ข้อ 52 ข้อใดเป็นคำที่มิได้สะกดด้วยแม่กลทั้งสองคำ ตอบคอควายเช่นเดียวกันค่ะ ปลดปรง ปลดเปลื้อง อันนี้สะกดด้วยแม่กดกับแม่กงนะคะ 53 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ 54 ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างจะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่ออะไร ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว 55 ในการเปิดงานแสดงนี้ภูผาใบโบกและใบบัวมีส่วนร่วมหลายอย่างยกเว้นข้อใดนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ภูผาคอยเปิดเพลงมหาฤกษ์มหาชัยค่ะ 56 บรรดาช้างทั้งหลายแสดงอะไรในวันนี้ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ เดินจูงหางกันตามลำดับค่ะ ข้อ 57 การแสดงชุดสุดท้ายเป็นของใบโบกและใบบัวคือการแสดงอะไร ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ ระบายสีภาพค่ะ ข้อ 58 ข้อใดมิใช่การแสดงการอายของใบบัว ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ โยกตัวและยกขาส่ายไปมาสลับกันค่ะ 59 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอักษรต่ำ ตอบคอควายเช่นเดียวกันค่ะ อักษรต่ำแบ่งเป็นอักษรคู่และอักษรเดี่ยวอย่างละเท่าๆกัน ข้อ 60 อักษรต่ำผสมกับสระเสียงสั้น จะมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ เสียงวรรณยุกต์ตรี 61 อักษรต่ำผสมกับสระเสียงยาว จะมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ เสียงวรรณยุกต์สามัญค่ะ 62 ต่อไปนี้ข้อใดผันวรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ 63 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ 64 ตัวสะกดมาตราใดมิได้มีพยัญชนะที่ใช้สะกดเพียงตัวเดียว ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ แม่กลค่ะ 65 ข้อใดอ่านสะกดคำและแจกลูกไม่ถูกต้อง ตอบขอไข่ค่ะ คำว่าแล้วต้องสะกดด้วยไม้โทนะคะ ข้อ 66 ต่อไปนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ตอบกอไก่ค่ะ 67 ในเดือนเมษายนไทยเรามีประเพณีสำคัญในข้อใด ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะสงกรานต์ค่ะเด็กๆ 68 ข้อใดมิใช่กิจกรรมที่ทำกันในวันที่เป็นคำตอบในข้อ 67 ตอบคอควายค่ะกวนกระยาสารทและกะละแม 69 ภูผาใบโบกและใบบัวพากันไปขอสิ่งใดจากพ่อแม่ ตอบกอไก่ค่ะขอพรนะคะ ข้อ 70 พ่อกับแม่ต้องการให้ภูผาใบโบกและใบบัวเติบโตขึ้นมาแล้วเป็นอย่างไร ตอบคอควายค่ะทุกข้อที่กล่าวมาไม่ดื้อไม่เกเรและเป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ ข้อ 71 อักษรหมู่ใดเมื่อผันวรรณยุกต์แล้วไม่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะอักษรสูง 72 อักษรหมู่ใดที่ผสมกับสระเสียงสั้นแล้วมีพื้นเสียงของคำเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกเหมือนกัน ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะอักษรกลางกับอักษรสูงค่ะ ข้อต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องที่สุดตอบคอควายค่ะคอคนทอนพุโททอพุเท่านอนเนนชอกระเชอ เป็นอักษรต่ำทุกตัวค่ะ ข้อ 74 ข้อใดมิใช่ลักษณะของคำควบกล้ำ ตอบคอควายค่ะสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่พยัญชนะตัวที่ตาม ข้อ 75 ข้อใดมีคำควบไม่แท้อยู่ตอบขอไข่ค่ะเจดีไซน์ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเฉลยข้อสอบครบ 25 ข้อแล้วเด็กๆได้กันกี่คะแนนคะครูแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆได้ไม่ถึง 20 คะแนนอยากให้ทำข้อสอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ติวเข้ม by ครูอูลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ใน part ที่ 4 นะคะสำหรับวิชาภาษาไทยป.1 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light.